สวัสดีครับทุกคนตอนนี้อยู่ผมเติร์ดนะครับ จากเพจอยากไปก็ไปคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาเดินเขาที่ Aru Valley คือ plan มาพังหมดเลยเว้ย คิงจอน คิงจอนเฮียจะได้เดินเขากี่โมง ปีนเขาอย่างนี้เลยทุกคน นี่คือหมาล่า in Kashmir ครับ นี่แหละความสุขของนักเดินเขา ใจฟูสุดๆ เดินเขาครั้งแรกเป็นไงบ้างจ๊ะ อุ้ยเฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย ได้คอนเทนต์เลย เย้ เป็นสามชั่วโมงและระยะทางที่ไม่ง่ายอ่าหมาชนหิมะคือเดินยากมากๆ ไม่ไหวอ่า น้ำเราอะเหลืออยู่แค่เนี้ย ต้องรอดอะ <laughs> ก็เดี๋ยวขึ้นไปดูกันว่า เราจะทำสำเร็จไหมล่าสุดนะครับ ไกด์หายไปจากเส้นทาง ไกด์เอียงวะมากับเพจอยากไปก็ไปฝนเริ่มลงแล้วทุกคน ต้องรีบแล้วทั้งนั้นละ เนี่ยแล้วพื้นไม่เป็นเลนจริงๆ ม้าก็ติดนะครับ และนี่คือทริปเดินเขาหนึ่งวันเต็มที่ Kashmir ครับ ทุกคนครับวันนี้เป็นเช้าวันที่ สอง ที่ Kashmir แล้วครับผม คือจริงๆ plan วันนี้เราจะต้องไปเดินเขาที่ชีชแนก Lake ซึ่งมันสวยมากแล้วก็เท่าที่ดูข้อมูลมาเขาบอกว่า best time ที่ควรมา hiking คือช่วงเดือน March จนถึง April เห็นเว็บนี้เสร็จปุ๊บเราก็ book มาเลย กลายเป็นว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่มันยังหนาวอยู่ หนักไปกว่านั้นปีนี้มันหนาวมาก เพราะว่าวันก่อนที่ผมจะมาหิมะมันตก แล้วพอมาถึงเมื่อวานใช่ป่ะเราก็ลงไปถาม owner เลยบอกว่าเออเราสามารถไปเดินเขาได้ไหมเขาบอกว่าที่ชีชแนก Lake จันดาวดีไม่มีใครเขาเดินเขากันเลย เพราะว่ามันสูงกว่าแล้วมันก็หิมะตกแล้วก็อ้าวแต่ว่าฉันดูมานะว่ามันดีที่สุดเลยบอกว่า no ช่วงที่ดีที่สุดที่ควรจะมาเดินเขาที่ Kashmir นะ คือช่วง June July August ทุกคนเราก็ ซวยแหละทำไงวะ คือ plan มาพังหมดเลยเว้ย พังหมด ดังนั้นวันนี้เราจะไปเดินเขาหนึ่งวันเต็มที่ Aru Valley กันแทนครับทุกคน ซึ่งเรายังไม่รู้เลยว่า destination จุดไหนของ Aru Valley ที่เราควรจะไปเดิน เขาก็เลยแนะนำให้เราอ่ะจ้างไกด์ซึ่งไกด์อะราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย รูปี ซึ่งเดี๋ยวเขาจะไปเจอเราที่นู่นเลยตอนประมาณ เก้าโมงนะ แล้วก็รถที่เราดีลไว้ <laughs> ประมาณ สองพันสองร้อย รูปี จะรับเราไปคือตอน แปดโมงครึ่งแล้วก็รับเรากลับมาตอน ห้าโมงเย็นนะ ได้มาเดินเขาที่ไม่ได้ plan แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าจะเดินไปจุดไหน <laughs> อ๋อจะรอดไหม ขอไปแต่งตัวก่อนทุกคน วันนี้เลือกใส่ Heattech นะทุกคน เพราะว่าอุณหภูมิตอนนี้นะ อยู่ที่ไม่โมนะ ลบหนึ่ง เอาจริงถ้าไปเดินเขาที่มันหนาวกว่านี้อีกอ่ะ ก็ไม่น่าจะเดินไหวจริงๆอ่ะ ต้องเชื่อเขาอะเนาะ อย่าดื้อกับคน local เลย ไหนๆก็ไหนๆละ มาอัปเดต skincare routine เวลามาเที่ยวดีกว่านะครับ ทุกคนเคยมีปัญหามาแบบหน้ามัน สิวขึ้น คือเคยพยายามนะที่จะใช้เออพวกสกินแคร์ประมาณแบบหลาย ๆ ขั้นตอนอะอย่างหนึ่งช่วยอย่างหนึ่งอย่างหนึ่งช่วยอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยโทนเนอร์ตัวที่ สอง น้ำตบเซรั่มตัวที่ หนึ่ง เซรั่มตัวที่สองมอยเจอไรเซอร์ไหนจะกันแดดอะไรเงี้ยกว่ามันจะเสร็จสิ้นอะก็คือมันหนักหน้าแล้วสุดท้ายผิวก็มันอยู่ดี แล้วก็สิวขึ้นอยู่ดี จนมีลูกค้าเคยติดต่อมาเมื่อแบบทุกคนย้อนไปดูได้ใน ไอ จี อะลูกค้าเข้าแล้วคราวเนี้ยก็คือใช้มาจนถึงทุกวันนี้ คืออาพาร่าเขาชื่อว่า The First Care Para Activating Essence นะ นี่ ซึ่ง Essence ตัวเนี้ยมันจะช่วยทำให้แบบมันลดความมันบนใบหน้าของเราของผิวอะนะ แล้วก็ลดปัญหาสิวของเราได้ทุกคน เหมาะมากยิ่งคนเป็นผิวหน้ามันนะ ยิ่งใช้ได้เลย ตัวเดียวครบจบทุกปัญหาผิวจริง ๆ และยิ่งแบบสายเดินทาง อย่างผมมาเดินเขานะ ไม่อยากแบกอะไรมาเยอะ คือมันยิ่งตอบโจทย์ทุกคน เอาอาพาร่ามาตัวเดียวที่ใช้เป็นแบบว่า essence ดูแลผิวนะ กับแค่กันแดดเลยพกแค่สองตัว จบ นี่เดี๋ยวให้ดูเนื้อ คือเนื้อบางเบามากเป็นน้ำๆอย่างนี้เลย เหมาะกับทุกสภาพอากาศจริงๆทุกคน จะมาที่ร้อนหรือที่หนาวอย่างผมอย่างเงี้ยก็สบายมากๆ ซึ่งผมมาผิวแพ้ง่ายมากๆนะทุกคน ผิวแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้ เพราะว่าเขาไม่มีส่วนผสมของน้ำหอม แล้วก็ไม่มีส่วนผสมของพาราเบนเลย สารสกัดสำคัญของเขานะทุกคน ชื่อว่า Hevea Brasiliensis Extract นะ ซึ่งเป็นสารสกัดที่ได้ผลงานวิจัยรองรับ แล้วก็เอามาจากยางพาราของประเทศไทยนะทุกคน พูดอวยเกิน <laughs> แต่ว่าจริงใช้จริง แล้วการเดินเขาที่สำคัญก็ <laughs> อย่าลืมกันแดดทุกคนจำเป็นสุดๆ พร้อมไปเดินเขากันครับ ตอนนี้แปดโมงครับทุกคน คนขับรถบอกว่าให้โทรปลุก ฮัลโหล
Twenty minutes
Wait, uh, car wash.
โอเค
Okay, see you, brother.
Okay, brother.
ยังมีเวลาอีกประมาณ ยี่สิบ นาที เพราะว่าคนขับรถบอกว่าล้างรถอยู่ เรามากินข้าวเช้ากันที่โรงแรมที่เดิมที่บราวน์พาเลส แก้วที่ ห้า แล้วจ้า คาชมากาวาทีจ้า ทุกคนออกมาจากที่พักแล้วตอนนี้คนขับรถคือเขารอเราประมาณ ยี่สิบ นาทีอ่ะ เราก็เลยสั่งชาไปให้เขาเพื่อให้เขาโมโหน้อยลง <laughs> อยู่บนรถแล้วครับทุกคนอยู่กับคุณคิงจอนกำลังจะพาเราไปที่เอ่อ Aru Valley ทุกคนวันนี้ถือว่าฟ้าปลอดโปร่งมาก Aru Valley ครับขึ้นมาต้องเสียค่า tax ประมาณ ห้าสิบ รูปีนะ แล้วเขาจะให้อันนี้คือค่า tax นะ หนึ่งร้อย รูปีสำหรับ สองคน เก้าโมงยี่สิบแล้วทุกคน จะได้เดินเขากี่โมง
He is telling final sixteen hundred.
Pardon?
sixteen hundred final.
Who who is the guy?
He is coming.
<laughs> Oh, it's coming.
Yes.
จริงๆต้องเดินก็ได้นะเนี่ย <laughs> ปังจัง หูดูวิวดิ
Huh?
นี่เพิ่งเริ่มจุดเริ่มต้นอ่ะ This my guide. What is your name?
Yeah, my guide, Makbul, Makbul.
มาบูร
Yeah, yeah.
เราเพิ่งรู้จักอายุไกด์
Yeah. This is river, this is river point.
หกสิบ ปี คือเขาดูแข็งแรงแล้วก็ดูแบบ ไม่เหมือนอายุหกสิบเลยอ่ะเขาเดินเขามาสามสิบห้าปีแล้วเป็นไกด์อ่ะ ตอนนี้มาเจอธารน้ำแข็งละลายลงมาเป็นแม่น้ำอันนี้ ใช่ มาจากข้างบนโน้น มาจากยอดโน้น
Katranag, Katranag.
กัจนา
Katranag Lake. This side Kharban.
อันนี้ก็ คือเป็นเขากัจนาครับ ก็เลยเป็นที่มาของน้ำแม่น้ำกาธนาอันนี้
Katranag Lake.
ปีนเขาอย่างนี้เลยทุกคน เขาไม่แบกท่อนไม้มาทำไมก็ไม่รู้อ่ะ อ๋อ คือกิ่งไม้มันวางอยู่ขวางแม่น้ำอะไรเงี้ยเขาเลยเอาขึ้นมาให้ว่ะ ได้ไหม ได้เบาจังอะทุกคนครับตอนนี้สิบโมงครึ่งแล้ว เรากำลังจะไป Green Top right?
Green Top, Green Top, Push Pathri.
Green Top วะ
Green Top, Push Pathri.
ก็เดี๋ยวขึ้นไปดูกันว่า เราจะทำสำเร็จไหม อากาศเป็นใจสุดๆวันนี้ ยิ้มได้สักที
Green Top, Push Pathri.
Green Top คุปตี
Yeah, yeah.
Yeah yeah <laughs> แต่หอบเร็วอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เริ่มเหนื่อยแล้ว What is it?
Cave.
Gale เว้
Hey.
ยคนครับฟ้องเลยก็คือ ไอ้บูมันมันถ่ายรูปให้ แล้วมันก็เอามือถือไปกัด พอกัดเสร็จปุ๊บ กระจกแตกฟันมึงแข็งแรงเกินนะ ได้ยินเสียงดังแคลก
ก็ถ้าใครอยากโดนกัดนะครับ
เวน
บอกได้
กัดตีนให้หน่อยครับ
ดุจังเลยอ่ะ
ตอนนี้สิบเอ็ดโมงแล้วทุกคน น่าจะอีกไกลแหละ หรือจะมีใครตายอยู่ที่นี่ทำไมมีซากกระดูกตรงนี้โชคดีมากที่เราแบบตัดสินใจใช้ไกด์ตั้งแต่ทางที่เราเดินมาทั้งหมดอะเดี๋ยวเลาะลำธาร เดี๋ยวปีนข้ามต้นไม้ คือมันไม่มีสัญญาณหรือทรายป้ายบอกอะไรเลยดู
ใด
เดินไปเรื่อยๆในป่าเลยอะซึ่งถ้าใครจะมาก็แนะนำว่าต้องมีไกด์ เป็นอย่างยิ่ง ทุกคนรู้ปะว่าทำไม ผมถึงชอบมาเดินเขา ชีวิตปกติของเราอ่ะมันรู้สึกว่าเจอผู้คนเยอะมาก ทุกอย่างเร่งรีบมาก มีการแข่งขันสูง การทำงานสภาพแวดล้อมมันต้องเร่งรีบอ่ะ มันเหนื่อยมากเกินจนกว่าที่ เราจะ ได้รู้สึกหรือว่าได้ตระหนักรู้ว่าเรากำลังรู้สึกอะไร นึกคิดอะไร อยากทำอะไรอะไรเงี้ย การที่ได้เราได้มาเดินเขาอ่ะมันก็เหมือนกับ มันได้สู้กับแค่ตัวเราเองคนเดียวอ่ะ มันไม่ต้องแบบมีใครคนอื่นที่ จะต้องเดินนำเรา หรือเดินตามเรา เราไม่ต้องกังวลว่าเราจะเดินตามเขาไม่ทัน เราไม่ต้องกังวลว่าคนข้างหลังจะเดินตามเราทันไหม มันดีมากๆอ่ะที่ ได้ใช้ชีวิตอย่างที่ อยากจะใช้ในปัจจุบันในแต่ละวินาทีอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันจะไม่ชอบเดินเขาได้ไงอ่ะ Grasberg อ่ะ พูดย้ำแล้วย้ำอีกว่าคือ Grasberg อยู่ตรงนี้ ชันอยู่ ลุงแข็งแรงสุดๆ ทุกคนครับตอนนี้คือเที่ยงสี่สิบห้าแล้ว เพิ่งผ่านมาครึ่งทางทุกคน ไอ้บูมลื่นปะวะ ลื่นเหรอ ใช่ด้วย ทุกคนมันชันมากเลยวะเป็นสามชั่วโมงและระยะทางที่ไม่ง่าย พักหน่อยไม่ไหวอ่า อ่า เลรส อินเดีย Magic Masala ครับ โอเค ซื้อกินได้ ว้าว ทุกคนครับ ตอนนี้บ่ายโมงสิบห้าครับ ในที่สุด เราก็มาถึง Green Top เย้
เย้ ถึงแล้ว
Say hi ไก่เราตุย <laughs> ซึมซับ นี่แหละความสุขของนักเดินเขาในฉบับของผมนะ ไม่ได้เดินเขาเก่งขนาดนั้น ถามความรู้สึก เดินเขาครั้งแรกเป็นไงบ้างจ๊ะ
เหนื่อย สนุก เป็นประสบการณ์ที่ดีนะ
อืม
อ่า
กลับไปก็เลยจะไปซื้อรองเท้าเดินเขาเลย
ไม่อุ้ย
อุ้ยเฮียอะไรไง เดี๋ยวหิมะ เดี๋ยวหญ้านะทุกคน นี่เรากำลังเดินลงจากจาก Green Top แล้วครับ นั่นไง ได้คอนเทนต์เลย ดูแลตัวเองก่อนตอนนี้ หิมะคือเดินยากมากๆ เหมือนแบบแกล้ง <laughs> เหมือนพาเดินหิมะทำไมหญ้าก็มีอ่ะ แล้วไม่ใช่อะไรนะทุกคน เวลาเดินหิมะปุ๊บอ่ะ อุ้ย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 พอเท้ามันลงไปอ่ะ หิมะมันก็เหมือนแบบละลายเว้ย แล้วคือรองเท้าตอนเนี้ยกลายเป็นว่าชุ่มสองข้างแล้วอ่ะ ไป คุณไกด์รออยู่นั่นแล้ว Hello I'm here เขาบอกว่า no problem เขา estimate ว่าประมาณบ่ายสามโมงครึ่งน่าจะลงไปถึงข้างล่างครับทุกคน จริงๆเดิน route แค่นี้ก็กำลังดีนะ
Yeah.
ว้าว slow slow โอเค slow slow โอเค ตามเขาไปทุกคน ขาลงคือแบบสวยมากๆอ่ะ ใจฟูสุดๆ ทุกคนครับ ตอนนี้เราก็ตัดสินใจว่าตรงนี้มีแหล่งน้ำแล้วก็มีวิวภูเขาแบบนี้เลยกะว่าจะนั่งกินข้าวกันตรงนี้นะครับ วันนี้ทุกคนเราจะกินฮอตพอตครับ <laughs> หม่าล่า มันง่ายสุดเพราะว่าเราสามารถใช้น้ำแล้วก็ให้ความร้อนมันได้เลยนะ ติดใจวิธีการนี้ตอนไปจีน แต่ตอนนี้ประเด็นคือน้ำเราอะเหลืออยู่แค่เนี้ย จะพอปะรีบเลย
โมเดล โมเดล
เออ
ฮ่าฮ่า โมเดล
อืม นี่ นี่คือหม่าล่า in Kashmir ครับ เฮ้ย ไป ในขณะที่คุณบูมตั้งกล้องเอาไว้ ไกด์เราก็อยากรู้ว่ามุมมองเป็นยังไง
เอออยากรู
ไปไก้ล่ะ น่ารักจัง ทุกคนครับตอนนี้สามโมงยี่สิบแล้วครับ แล้วก็กำลังเดินลงไปที่ตัวหมู่บ้านตรง Aru Valley นะครับผมจุดเริ่มต้นของเรา จริงๆ route นี้ก็ดีนะ คือเดินถามว่ายากไหมก็คือยากเรื่องของความชันอย่างเดียว แต่ว่ามันไม่ได้สมบุกสมบันมากขนาดนั้น ก็คือสามารถมาเดินได้ใส่รองเท้าดีๆ
ของตก
กันน้ำได้ก็จะดี
ใช่ใช่ใช่ต้องเตรียมตัวนิดนึง
ถ้ามีอะไรอัปเดตเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาใหม่ มากับเพจอยากไปก็ไป สิ่งที่ขาดไม่ได้ของทริปก็คือ ฝนเริ่มลงแล้วทุกคน ต้องรีบแล้วทั้งนั้นละ ถ้าฝนลงอะทางน่าจะเดินลำบากแล้วก็ลื่นแล้วก็แบบดินเป็นเลนมากขึ้นอ่ะทุกคน ไกด์เขาพามาหมู่บ้านเล็กๆ ไม่รู้ว่าพามาทำไม ล่าสุดนะครับ ไกด์หายไปจากเส้นทาง แล้วฉันจะต้องกลับไปอย่างไร ต้องรอดอ่ะ <laughs> ผมรู้แล้วทุกคนว่าทำไมเขาถึงพามาทางนี้ แล้วพาไปบ้านเขามานะ เขาไปจุดบุหรี่จ้า พาลูกค้าแวะไปบ้านตัวเอง จุดบุหรี่ให้ตัวเอง ไกด์เอียงวะ เนี่ยแล้วพื้นมันเป็นเลนจริงๆ ขนาดเขายังลำบากเลยอะแว่เรียกเป็นแพะเป็นแกะเลยมึง วู้วู้เงี้ย <laughs> เดินลงไปข้างล่างนี้ครับ เรากลับมาที่ Aru Valley แล้ว
เย้
ไม่ตกรถ
เออ ไม่ตกรถ แล้วก็ไม่มีใครเป็นอะไรด้วย แค่เกือบ
ไป อันนี้ให้ดูความคึกคื้นของตัวเมือง Hello Hello. <laughs> สลามอะลัยกุมเหรอ
Salam alaikum, salam alaikum.
King John King John here King John Hello Yeah Landslide ก็ยังไม่จบง่ายๆครับทุกคน ให้คุณ King John เขาจอดรถแปะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ตอนนี้เรามาอยู่ที่ Viewpoint Spot อีกอันหนึ่งที่เอ่อคนที่มา Aru Valley เนี่ย เขาจะแวะมันจะเห็นแม่น้ำตลอดสายยาวๆเลย พร้อมทั้งวิวทิวเขาที่อยู่ข้างหลังนี้ นี่ อันนี้เขาไม่เรียกว่ารถติดอย่างเดียวนะครับ ม้าก็ติดนะครับ ทุกคนดูสภาพผมดิ และอีกอย่างหนึ่งที่ลืมบอกไปนะทุกคน ขาตั้งกล้องผมแบบได้ไปแล้วกับเขา Kashmir พัง แล้วก็เวลามาเดินทางอ่ะทุกคนผมจะไม่ได้เอาพวกสำลีกับพวกที่เช็ดหน้ามานะ ผมจะใช้เป็นแบบเหมือนที่เช็ดหน้าสำเร็จแบบนี้เลยอ่ะ พกของให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้อ่ะทุกคน มันก็จะง่ายๆแบบเนี้ยทุกคนทำความสะอาดหน้าก่อนที่จะอาบน้ำอ่ะ <laughs> พกมาแค่นี้เลย อาบน้ำเสร็จแล้วนะครับทุกคน ถามว่าทริปวันนี้ดีไหมดีเลย แต่ว่ากว่าจะได้ทริปดีๆแบบนี้คือมันแบบมันฉุกละหุกแล้วมันก็ต้องคิดนู่นคิดนี่แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเยอะเยอะเกินไปหน่อยโดยปกติแล้วว่าผมจะ plan มาดีระดับหนึ่งแล้วอะแต่รอบนี้ก็คือเหมือนโดน cancel ที่ plan มาหลายๆเดือน แล้วก็ต้องมาฉุกละหุกทำทุกอย่างใหม่หมดอะไรเงี้ย มันก็เลยแบบ เออ นั่นแหละ <laughs> แต่ทุกอย่างก็ได้ออกมาดีได้รูปสวย ถือว่ายังได้คอนเทนต์ดีๆ มาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ตอนนี้ผมอะอาบน้ำเพิ่งเสร็จครับทุกคน แล้วก็ เหมือนเดิมทุกคน <laughs> ก็คือใช้น้ำตบอาพาร่า ตัวเดียวตัวเดิม <laughs> นะ เขาชื่อว่า Apara The First Care Para Activating Essence นะครับ ตบไปได้เลย ยังไงก็ไม่แพ้แน่นอน ถ้าความรู้สึกหลังใช้จริงๆแล้วอะผมรู้สึกว่าเนื้อมันอะบางเบาแน่ๆ แล้วก็ light มากๆ มันเหมาะกับทุกสภาพผิวอะคือตอนที่อยู่ที่ไทยอย่างเงี้ย มันก็จะไม่เหนียวไม่เหนอะหนะแล้วก็ช่วยลดความมันแล้วก็ไม่เกิดสิว ยิ่งออกเดินทางอย่างผมอย่างเงี้ยยิ่งง่ายเลยเพราะว่ามันพกพาสะดวกสบาย ก่อนหน้านี้ก่อนที่ผมจะมาทริปเนี้ยผมมันมีสิวขึ้นตรงนี้นิดนึงครับทุกคน จางลงไปเยอะมากๆแล้วครับ ประมาณนั้น <laughs> ที่อยากจะบอกครับ ไงก็ถ้าทุกคนสนใจอยากอุดหนุนแบรนด์ไทยนะครับ ที่มีผลงานวิจัยรองรับจากยางพาราไทยด้วยนะ ก็ไปอุดหนุนอาพาร่าเขาได้ครับ ผมก็ไปหาซื้อได้ ผมแนะนำเลย ยังไงก็ชีวิตดีใช้ง่ายดูแลผิวได้อย่างสบายๆ ไม่ต้องอะไรเยอะครับ คลิปนี้เดี๋ยวผมจบคลิปการเดินเขาหนึ่งวันเต็มที่ Kashmir แต่เพียงเท่านี้แหละทุกคน ก็ถ้าทุกคนชื่นชอบก็สามารถกดไลค์กดแชร์ให้ผมได้ในเพจ Facebook อยากไปก็ไปครับ แล้วก็รวบรวมคลิปทุกคลิปไว้ให้แล้วใน YouTube Channel อยากไปก็ไป WannaGo JustGo นะครับผม ยังไงก็ไปกดกระดิ่งกด Subscribe ติดตามได้เลย จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆนะครับ อย่างจากที่ลงคอนเทนต์นี้น่าจะลงคอนเทนต์เกี่ยวกับซีรีส์อินเดียเนี้ยต่อไปอีกสักสองคลิปอะไรเงี้ยครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยสำหรับวันนี้ขออนุญาตไปพักผ่อนก่อน เพราะว่าเดินเขาทั้งวันแล้วค่อนข้างเมื่อยแล้วนะครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ
Hi fans, Thailand fans. You come Kashmir and car, uh, ri- food, hotel, camping, trekking, and uh, guide. No problem. I, I, I in,
Mister King Johns will take care of you, right?
yes.